ข่าวการเตรียมเปิดตัวของ Toyota LandCruiser สามร้อย Series โฉมใหม่ อาจจะดูห่างไกลจากคนไทย เพราะ Toyota ไม่ได้ทำตลาดรถ เอส ยู วี รุ่นนี้ที่นี่ แต่สิ่งที่ทำให้เราให้ความสนใจเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นนี้ก็คือ รถยอดนิยมอย่าง Hilux และอาจจะรวมถึง Fortuner ที่จะมีรุ่นสมรรถนะสูงในชื่อ จี อาร์ อาจจะใช้ขุมพลังขับเคลื่อนที่ได้มาจาก Land Cruiser โฉมใหม่ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์เท่ากับข่าวล่าสุด ที่รายงานโดย CarSky จากประเทศออสเตรเลีย ว่า Toyota GR Hilux หรือ GR Fortuner ซึ่งเป็นรุ่นสมรรถนะสูง อาจจะได้ขุมพลังบล็อกใหม่ ที่มาจากพันธมิตรที่ใกล้ชิดอย่าง Mazda ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่พลิกความคาดหมายของหลายคน ก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอข่าวแผนการเปิดตัว All New Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า Generation ใหม่ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมปีหน้า สองพันยี่สิบสอง โดยขุมพลังทางเลือกหนึ่งก็คือ เครื่องยนต์ หก สูบเรียงบล็อกใหม่ ที่นอกจากจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังมีสมรรถนะที่เหนือกว่ารถ เอส ยู วี ขนาดกลางส่วนใหญ่ในตลาด แต่ Mazda ยังไม่ยอมเปิดเผยตัวเลขด้านสมรรถนะในขณะนี้ ซึ่งแพลตฟอร์มใหม่ของ Mazda และเครื่องยนต์ หก สูบนี้ถูกพัฒนาขึ้นด้วยความร่วมมือกับ Toyota จึงไม่ใช่เรื่องแปลก หาก Toyota นำเครื่องยนต์รุ่นดังกล่าวมาต่อยอดใช้กับรถยนต์รุ่นใหม่ๆของบริษัทด้วย และถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะสม เมื่อทิศทางอุตสาหกรรมยานยนต์ของโลกกำลังมุ่งไปสู่การใช้รถยนต์ไฟฟ้า และลดการใช้เครื่องยนต์สันดาปภายใน การลดต้นทุนด้วยการใช้ชิ้นส่วน หรืออุปกรณ์ที่ได้รับความนิยมน้อยลงจากผู้ผลิตรายอื่น จึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับบริษัทใหญ่ ข่าวของขุมพลังดีเซล หก สูบ ความจุ สามจุดสาม ลิตร มีการพูดถึงมาเป็นระยะ ว่าจะถูกใช้ขับเคลื่อน Land Cruiser สามร้อย Series โฉมใหม่ โดยมีการเปิดเผยรหัสเครื่องยนต์ที่มีการอ้างว่าได้มาจากเว็บไซต์ของ Toyota เอง ที่พูดถึงรายละเอียดทางด้านเทคนิคสำหรับช่างเทคนิคของบริษัท ซึ่งรหัสดังกล่าวก็คือ เอฟ สามสิบสาม เอ เอฟ ที วี โดยตัวอักษร เอฟ ที วี เป็นรหัสสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลของ Toyota เช่น Hilux ก็มีเครื่องยนต์รหัส หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี ส่วนตัวเลข สามสิบสาม อาจจะพอคาดเดาได้ว่ามันคือตัวเลขของความจุกระบอกสูบ ซึ่งก็คือ สามจุดสาม ลิตร เรื่องนี้ CarSky อ้างว่า ข้อมูลล่าสุดนี้สอดคล้องกับข้อมูลของทีมงานที่ได้เคยรายงานไปแล้วก่อนหน้านี้ ว่า Land Cruiser สามร้อย Series จะมาพร้อมขุมพลังดีเซลเทอร์โบความจุ สามจุดสาม ลิตร นอกจากนั้นยังมีข่าวอีกว่า ขุมพลังดีเซลบล็อกใหม่นี้ สามารถรีดพลังออกมาได้ที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อย นิวตันเมตร ซึ่งหากมีการนำไปใช้กับ Land Cruiser โฉมใหม่จริง ความเป็นไปได้ที่เราจะได้เห็น GR Hilux หรือ GR Fortuner ที่มาพร้อมขุมพลังเดียวกันนี้จะมีอยู่สูงมาก ซึ่งทุกอย่างน่าจะชัดเจนขึ้น เมื่อมีการเปิดตัว Toyota Land Cruiser สามร้อย Series โฉมใหม่อีกไม่นานจากนี้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ